ครับพี่น้องครับมื้อนี้โอ้ยเป็นโอกาสอันดีของผมคือเก่าบ่ต้องซื้อยากพี่น้องในนั่งคือเก่านี่เบนซ์นี่ <laughs> ครับ ตอนนี้ขี่รถออกมาหน้างานครับมื้อนี้เขาใหญ่แมวล่ามานี่เด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับบรรยากาศกลางเดินแมวล่าครับ นี่เลยนี่ โอ้โหยังมือยังครับอาจารย์สายันมันไหลมาขึ้นได้เจ็ดร้อยด้วยเราเต้นด้วยหมด ครับ โอ้เห็นบ่ผ่านไปแค่สองชั่วโมงติเวทีค่อยเฮ็ดไปอีแล้วแล้วครับบ่ได้เฝ้าก็ดอกครับพี่น้องอืมเห็นบ่เออหลายเทื่อเลยจะเอารถผมมาขับเล่นครับ
โอ้ยบ่ได้ขี่เทีย
ผมบอกแล้วเธอจะเป็นไปยังที่เราเราผมมาขี่เล่นฮะขี่รถผมเป็นล่างไงผมนุ่มเนี่ย
นี่ครับ
ครับผม
กระลองตอกแตก
ไปก่อนนะโอ้ยไปก่อนอีกแล้ว
ครับนี่
ตอนนี้ ตอนนี้บอสครับผม บอสครับผม ตอนนี้เรากำลังซ้อมมุกเดือนนี้นะครับผม
ป้าคนเมืองต้องพันครัวพุ่นนะ
ครับผม
เพิ่นมาเมืองอีหยัง
ไปเบิ่งเบิ่งมักได้การแมวล่าครับผม
ป้าด
นี่ครับบรรยากาศแมวล่าเขา
อายผมอายบอสครับผมเป็นคนขี้อายไง ผมขี้อายครับบอสผมตอนแรก
นี่ครับเป็นอีกหนึ่ง stage box ที่ว่าผมจะเอาใส่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ผมว่าอีลองเบิ้งมีไม้รัดกับแม็กกี้ครับ มีอยู่สองตัวครับพี่น้องตัวนี้ปแต่มาฮอดแล้วครับพ่อเอาตู้มาดิไหนพี่ช้างดูสิพอเอาตู้มอนิเตอร์มาให้ โอ้นี่บ่ที่ว่าเอาดินเอาหินมาใส่หมองนี่บ่มีอยู่บวกเดียวนี่ไหมสองบวกนั่นน่ะก็ดีเลยครับ เดินใหญ่ครับ
แล้วมาแล้ว
ที่จัดตู้เมละนี่ตู้อาจารย์สุทินก็เรียบร้อยแล้วครับ ไฟอะไร
ไฟซีอ่ะไฟซีไปหาลอยวัดเฮานี่ไฟตั้ง
นี่ไหมรถนี่ไหมนี่นี่นี่ไหม
เดี๋ยวบอกออกแก๊ส
เดี๋ยวบอกกันจัดการให้ครับเดี๋ยว ไฟเขาโอเคแล้วมั้ยปะไฟไฟไฟฟ้า
โอ้ยไปกินไตหมอเลย
เขาอยู่
อ่า
ป่าทีมงานเพชรบึงคุยอยู่แล้วนี่ครับนี่คือช่องเสี่ยนนท์ครับ ครับ เสี่ยนนท์เสี่ยนนท์
จะต้องเป็นไฟครับ
มุกนี้ยังใช้ได้นะครับผม
ครับ
เวลาตะโกนหาเสี่ยนนท์อยู่หน้าเวทีเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์มันก็ตื่นตามกันเลย
อ่า เออ เอาไปยังคือคือห้องภายในเสียนนท์เราเป็นแบบนี้
เสี่ยนนท์ไม่ไหวมึงคือห้องกับแก
เออเสียนนท์เป็นไผเจ้าคือห้องแท้
เจ้าคือ เสี่ยนนท์เป็นคนแย่งเบียร์ผมครับผม ที่สอบกันไปเลยแต่ด่าผมห้องหาเสี่ยนนท์แห้งๆจีปวดตัวตรงว่า
บ่ ซ้อมไม่ ถ้าไปมาในรายการเด้อ
ครับเสี่ยนนท์เป็นไผเจ้าขึ้นมาของหาเราถึงแท้
เออโอ้โดนบินเราก็สวยงามเถอะวะ
ครับ
โอ้เจ๋วเลยว่ะ
นี่ครับคนบินโดรนครับนี่นั่งน้อยๆนั่งกัน
เออ
นั่งน้อยๆนั่งหันไว้บินโดรนคักไม่ไหม
อืม เอ้ยคันว่าบักน้อยๆน่ะเก่งโดนเนาะ
บอกน้อยๆนี่เก่งโดด
ทั้ง ทั้งลูกทั้งภาพทั้งกราฟิกนี่ไหม
ครับผม
ให้เครดิตเพิ่นเด้บักน้อย ผมเป็นบ้า
โอ้
<laughs> อันผู้มันขึ้นจอยแง่นบ่ครับ
เออเออเออบอกกันเลย
เสียเท่าใดจากเสียนะครับนั่น
บาทเดียวก็ไม่ได้เสีย
บักน้อยๆผมเป็นบ้านะขึ้นจอไหมเอ้ยครับ
เนาะ
ลูกศิษย์อาจารย์จู
อาจารย์โจ
ครับ
ส่งเขาประกวดวะ
นี่ครับ งานนี่แมวล่าครับ ไรโดยทีมงานหนึ่งสารคาม ครับผม
เห็นที่ประทับใจได้นี่เห็น
ครับ
นี่แล้วก็ถ่ายรูปมาแล้วเห็นที่ประทับใจเขาผู้จ้างประทับใจได้นี่
อ่าส่งงานเลยไหม
นี่ มันดูร่างการดู
เห็นงานส่งครูอะ
เมียนเมียนเมียน
พ่อจ้างตลอดอยู่ครับ
ครับ
พ่อหาตลอดตัวนี้
ครับผม ครับผม
นี่พ่อหาตลอดอยู่
เดี๋ยวมืออื่นผมก็ดีถ่ายรูปมาล่ำให้
โอ้ย เห็นรถกับ
มือ
งามหลายครับพี่น้อง
ขอภาพเคลื่อนไหวกันเลยแต่ว่าทายผมละ
มาเดียวดูเนี่ยเดี๋ยวนี้ มาเดียวดูเนี่ยอ
แม่คืรับ
มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอถามมาเดียวก่อน
เย็นนี้ขอให้อาจารย์ยั่นร่วมกับแมวลาด้วยนะครับ
ความมองให้มาเดียวจัดการ
เพราะว่าอาจารย์ยันสร้างสีสันได้ดีครับ
จะโทรหาผมตอนน้ำตุ่มยังโทรหาผม
เหมือน ได้ดีครับเหมือนตลกคนอื่นครับผมคุยหลายครับ กับบอจูเราสั่งเลยว่าสั่งเหมือน
มาไลมาไลต้องเข้าแล้วเนี่ยอาจารย์ดูแรง
ครับ แม่ครับ
เอ้ยมาไล่เพิ่นมีแล้วตัว
บอจูบอกเขาเลยว่าผมเขาเด็กเขา
เห็นบ่
มีแล้ว
ไม่ลาว่ามาเรื่อง
มาไล่เพิ่นหาลอยมาแล้วตัว
ที่
เออ
มือแรงมือแรงต้องเขาน้ำมู
อาจารย์ยันได้เบิด
ไม่ มาไล่เพิ่นมาตัวหาลอยพวกลูกอ่ะ
ข่อยเคยได้เลยบ่ได้น้ำเขาได้บ่นี่
โอ้ได้ผู้ที่เขาอ่ะเพราะขณะผมไปเอาผมได้ไปแมวล่าเขาสิโอ้ได้อยู่หาน้อยปูรัน
โอ้ได้อยู่เมื่อคืนห้าร้อย
กันนั่นละ
ครับผม
เจ้าต้องมาเขาเขาจะโอนมาให้หาลอยพวกลูกอ่ะ
ครับ
เอาไปเอามาไล่ได้ดีก็เอาเคียงเชียงไปอีก
ครับแล้วผม
ยันได้ขายเคียงมาเฮ็ดแมวล่าอยู่
พี่ไปไปมาพี่คือเออผมไปยังครับมาสิครับมา
อยากได้ยินคำนั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ผมผมบอกมาแต่ว่าเสียรุ่น
เรื่องเงินหน่อยที
คือเรื่องเงินมันไม่ได้สำคัญกับผมที่ที่มาอยู่กับสาวหน่อยผมไม่ได้คิดเรื่องเงินนะคือว่างเลย
เรื่องที่คิดคือเรื่องหยังครับ
เรื่องบ่ได้เงินนี่นะ
เตะกับกูเจะของอีก
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เตะบอลก็ย้อนผมนี่เลย
ครับ
งานยกงานเตะบอลยกเลิกก็ย้อนผมนี่ล่ะ
ครับ
ไปยังยกเลิก
เป็นยังครับ
เพราะว่าคือ มันมีคนแบบว่าประเภทแบบว่าเตะเขาโกนของหลายเราบอโจเลยว่าบ่เอายกเลิกซะม่วนนี่ เตะไปกับแพ้แล้วก็เตะไปยังสินะ
ที่เขา
พวกไหนน่ะกระเจ้าเลยว่าจัง
ลูกน้องเจ้าละ
ว่าละเสียงหัว โอ้ย
กินยาเลยเด้ออาจารย์ครับ เอ้าสร้างต้นสร้างครับนี่สร้างนี่ก็สร้างสร้างต้นสร้างครับ เอ้าโอ้เตะมาเตะมาส่งมาส่งมาเอาเตะกันไปปั๊บปั๊บปั๊บเตะโดนเตะโดนกันไปโดนกันไปเตะกันไปเอาอัตราคอยโอ้ย
เออ ตีไป หนัก
นี่ขนาดว่าเตะบอลยังมวนมานี่ครับโอ้เสียดายครับน่าจะได้เตะบอลครับผมผมจะได้เตะเขาโกสุของคักๆมึงคักๆมา
ครับ ครับ
เล่นอยี่ไสครับมันนี้มันนี้เขาอยู่บันแพงครับบันแพง
สนามแข่งสนามกีฬาบันแพงครับ
เสียนนท์มาเสียนนท์
เสียดอนเสียดอนเสียดอน
เอาเสียนนท์เราเป็นไผเจ้าคือห้องเขาสิ
แต่ที่ตะโกนเรียกว่าเสียดอนไผนี่คือห้องกันสีนี่
เอาเสียนนท์เป็นไผเจ้าคือห้องเขาแท้
เสียดอนเราเป็นคนเลี้ยงเบียร์ผมครับผม
เสียนนท์เราเป็นพ่อเจ้าสิ
โป เออเออสิลืมตัวนี้เอาไม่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 เสียดอนเสียดอนมาบ่
เห็นบ่เอาเจ้าต้องใส่นุ่งนี่ไหม เอาเอาอาจารย์เสียนนท์มา
เสียดอนเสียดอน
เอา
เสียดอนเนี่ย
คือห้องคักแท้คือคือดีใจครับเสียนนท์เราเป็นพ่อเจ้าสิ
พอครับผม
เออ
เอาไปไปเอาไปดิ
เออแล้วเราเราเป็นไผ
โอ้เราเป็นคนเลี้ยงเบียร์ผมครับผมปากหลายปากหลายบอสโจตกแสลมน้ำหนึ่งที่
โอ้สเทรูปเห็นบ่
ตกแสลมตัวเสียนไพ่นี่
เออเออเออ
คือห้องหาเสียนพร้อมบ่แน่ตัว
เจ้าค่อยบอกคือ คนอื่นบอกบ่คือดอก
ต้นฉบับเป็นอาจารย์ไหม
เออ
ต้นฉบับเป็นอาจารย์ไหม
เออ
สีแมนไหม
เอาบรรยากาศดีแล้วพี่น้องเว้าเนาะหัวม่วนกัน
เนี่ยผมบอกเองตบเองสิครับ
ครับ
อืม
นี่
อาจารย์ก็เลยพูดเดียวซะ
ไอ้โน่นเมาที่ล่ะเสียโน่นเสียโน่นเจ้าก็สวนขึ้น ต้องฝากแจ้งเรื่องครับอาจารย์ครับอาจารย์ฝากแจ้งเรื่องมาเลยครับหมองไว้เรือผมมีครับที่จะเรือลักกระดาษครับจะฝากไม่ที่
ครับ เอาพี่น้อง ปูสัตว์ล้อนี่กุ้มเมียวละ
หมายถึงว่าตู้เห็นว่าพอเจ้าตู้
ขอเตือนบอลครับตลกดีครับมากครับ
ตู้คีย์บอร์ดจานทิ้นที่มันถือฝนถืออย่างเราไปจัดการมาเบิดแล้ว
เอานี่เดี๋ยวใส่อยู่นี่เลยเถอะเดี๋ยวเอาลง
นี่เหรอนี่ไหมกันนี่ไหมตู้คีย์บอร์ดไหม
เจ้ากินเขาวไหม
ปอลงเลยก็ได้ล่างมาหลุดอันมันดังควกควกเหมือนไหมจำได้ปะเออเพราะว่าตู้คีย์บอร์ดมันมีสองตู้อยู่
พอเสียนนท์มา
มาเลยมาเลยมาเลยกระไทยดิ
ไปสิโน่นเป็นไผ
ยัง แล้วต้มปลาสู้ผมกินหมูว่านนะครับ
ว่าจำแม่นนะจำแม่นนะ
ผมต้มปลาผมอยู่ผมอยู่ในหมาครับพ่อที่นู่นครับผม
ครับ
ผมไม่ลูกน้ำอีกจะคนเมียครับพ่อ
เรื่องไว้วะเนี่ย
ครับโอ้ยผมกินหมดหลายเลยครับ
ครับ
น้ำน้ำน้ำก็บ่ค่อยใส่น้ำก็บ่ค่อยใส่เพราะว่าบ่ค่อยอาบน้ำน้ำ
สิ่งที่ผมกินคือ เขาน้ำครับปลาไม่ค่อยกินไปได้หรอกครับ
น้ำมาเปลี่ยนเดี๋ยวน้ำบ่เปลือง
สิ่งที่กินคือ ผมอย่าถามเลยไม่สนใจผมเลย
วางไหนวางไหม
เอาไหมเอาไหม
ผมไปอยู่กับพ่อนี่ เขานั่งปลาผมบ่เปลือกหรอกคุณพ่อ
ครับ
เป็นยังไงบ่เปลือง
ผมบ่ค่อยกินปานไหนหรอกเครื่องบ่วงเขาเรื่องปลาเรื่องน้ำบ่ค่อยกิน
เอาเป็นยังไงบ่ค่อยกิน
ส่วนมากกินรถกินเรือ กินมอเตอร์ไซค์กินรถแท็กซี่กินรถไฟ
ห่วยกินจังซี่ก็เปลืองตัว
ครับกันนาครับมันบ่เบื่อเขาบ่วงน้ำหายห่วงเลยครับเรื่องเรื่องเขาบ่วงน้ำ
ห่วย จังซี่เขาเอิ้นว่าเปลืองมูลเปลืองมั่งตัวนี้
พอผมไปบ้านคุณพ่อรถหลายนะครับรถหลายตูนพวกก็หลายครับ
ครับ
ปูนพวกก็กินนะครับครับ ม่วนมาครับม่วนมาครับคุณพ่อครับ
เอา เอาพี่น้องไปปูสาดล้อครับมือแรงปูสาดล้อเมียวละ
ครับผม
ครับครับเอา
เวลามันบอกดีคือคือว่าเด้ดีวะเวลาไม่หลับอ่ะแสดงเนี่ย
จักรยานเสียงไปใส่
เออเออ
เป็นยังครับ
สันเลยป่ะนี่คือสัน
ครับ
ติดเหล้า
เอาครับ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องเท่านี้ครับผมครับ